สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมค่ำคืนวันนี้หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เกือบห้าทุ่มแล้วนะครับหนึ่งพฤศจิกายนครับ พรุ่งนี้วันที่สองพฤศจิกายนครับ จะยังไม่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ จากการตรวจสอบข้อมูลข่าวสารและปรากฏว่า ไม่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีเนื่องจากนายกรัฐมนตรีติดภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศ จะเดินทางกลับวันที่สามพฤศจิกายนนะครับเดิมสองพฤศจิกายนเนี่ยจะเป็นวันอังคารจะมีการประชุมครม.ทุกวันอังคารแต่ว่าวันอังคารที่สองพฤศจิกายนนี้ไม่มีการประชุมครม.ครับนายกรัฐมนตรีไปราชการที่ต่างประเทศนะครับไปประชุม ตามข่าวเขาบอกว่านายกรัฐมนตรีจะเดินทางกลับวันที่สามพฤศจิกายนเพราะฉะนั้นเนื่องจากไม่มีการประชุมครม.ธกสก็ยังจ่ายเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวนาไม่ได้นะครับงวดที่หนึ่งเพราะติดเงื่อนไขอะไรบางอย่างครับ ตาม ที่เพจ กรมการค้าภายในครับได้โพสต์ข่าวเมื่อวันที่สามสิบตุลาคมสองห้าหกสี่ เกี่ยวกับมติคณะกรรมการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงได้เห็นชอบตัวเลข ตัวเลขกำหนดราคาอ้างอิงและก็ตัวเลขส่วนต่างที่จะจ่ายเกษตรกรชาวนางวดหนึ่งเอาไว้แล้วงวดหนึ่งก็คือผู้ระบุวันเกี่ยวข้าวก่อนสิบห้าตุลาคมหกสี่แต่ว่า กรมการค้าภายในก็ยังไม่ได้ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนี้เนื่องจากยังติดที่ธกสยังจ่ายเงินไม่ได้ ธกสจะจ่ายเงินได้ก็ต่อเมื่อ กรมการค้าภายในนำรายงานการหารือกันตามที่ตามมติครม.ยี่สิบห้าตุลาคมหกสี่ อนุมัติโครงการประกันรายได้นะครับเมื่ออนุมัติโครงการประกันรายได้ให้ดำเนินงานแล้วครม.ได้มอบหมายภารกิจให้กระทรวงพาณิชย์ให้กรมการค้าภายในประชุมร่วมกันหารือ เกี่ยวกับต้นทุนของธนาคารธกสและการหารือการดำเนินงานโครงการประกันรายได้นี่แหละ ระหว่างกระทรวงพาณิชย์กรมการค้าภายในกับสำนักงบประมาณกับกระทรวงการคลังและธนาคารธกสนะครับ ซึ่ง หากหารือกันเรียบร้อยแล้วจะต้องรายงานการหารือนี้ให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีทราบ เมื่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีทราบธกสจึงจะจ่ายเงินได้ ซึ่งกรมการค้าภายในก็บอกว่ากรมการค้าภายในนี่ได้ ดำเนินการจัดหารือเรียบร้อยแล้วจัดการดำเนินการหารือกันตามมติครม.เรียบร้อยแล้วและยังรอเสนอ รายงานการหารือกันนี้ให้ครม.ทราบ เมื่อครม.ทราบธกสจึงจะจ่ายเงินตามโครงการประกันรายได้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ด้วยติดภารกิจตัวนี้ด้วยติดด้วยธกสติดเงื่อนไขตัวนี้จึงยังจ่ายเงินประกันรายได้ชาวนาไม่ได้ ทีนี้ธกสจะจ่ายเงินประกันรายได้ชาวนาได้เมื่อไหร่ เมื่อกรมการค้าภายในเสนอเรื่องที่หารือกันนี้ เข้าที่ประชุมครม.ให้ครม.รับทราบแต่บังเอิญว่าพรุ่งนี้สองพฤศจิกายนยังไม่มีการประชุมครม.นะครับเมื่อยังไม่มีการประชุมครม.การจ่ายเงินชาวนาก็ยังล่าช้าต่อไปอีกนะครับ ก็ต้องรอฟังข่าวกันต่อไปครับว่าจะประชุมครม.เมื่อไหร่ นะครับยังติดเงื่อนไขนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อยังติดเงื่อนไขนี้ กรมการค้าภายในก็ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงไม่ได้เพราะถึงประกาศไปธกสก็ไม่สามารถจ่ายได้ตามเงื่อนไขเพราะว่าจะต้องรอมติครม.ก่อนเพราะว่าครม.รับทราบก่อนและมีมติอย่างไรจึงจะจ่ายได้เพราะนั้นกรมการค้าภายในก็ยังชะลอการประกาศงวดหนึ่งเอาไว้ เพราะต้องรอการประชุมครม.หากมีการประชุมครม.กรมการค้าภายในก็จะเสนอ รายงานการประชุม เมื่อยี่สิบหก ประชุมร่วมกันการดำเนินงานนี้ให้ครม.ทราบหลังจากครม.ทราบก็จึงจะประกาศราคาเกณฑ์กลางอิงได้พอประกาศราคาเกณฑ์กลางอิง หลังจากนั้นสามวันธกสจึงจะจ่ายตามเงื่อนไขได้ตอนนี้ก็ติดอยู่ที่ครม.ยังไม่ประชุมทำให้การจ่ายชาวนาธกสยังจ่ายไม่ได้และก็ขั้นตอนการดำเนินการก็ต้องช้าออกไปอีกตามขั้นตอนนะครับแจ้งมาให้กับพี่น้องชาวนาทราบ โดยทั่วกันเป็นโรคติดขัดครับช่วงนี้ ไม่เลื่อนไหลนะครับก็ต้องรอเพราะว่าระบบราชการมีระเบียบขั้นตอน นะครับก็พี่น้องเกษตรกรชาวนาก็ต้องรอครับงวดหนึ่ง สวัสดีครับ